ดอกทองอุไร ข้างทาง สิไปวัดมานี่ สวยงาม มากเลย เหลืองทองอร่ามแล้วก็ดอกจำปา ดอกลีลาวดีจ้า สวยงามมากจ้า ฝนตกใส่สดชื่นแจ่มใสจ้ะ งามบ่พี่น้อง บู๊ย งามคัก เหลืองอร่าม งามคักเนาะพี่น้อง สมชื่ออยู่ทองอุไรพะนะ โบ้ยไปจักเตียน จ้าจ้าฝากคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า